อยู่คนเดียวลำพังแบกความหวังนั้นไว้ ด้วยแต่ในใจคงจะรักเธอหลายดวงใจช่วยกันฟันฝ่าหันหน้ากันมาแล้วร่วมใจ ในหลายกำลังรวมแล้วเพื่อยิ่งใหญ่หากฝันจะไกลก็ไม่ท้อ จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน เหมือนว่าไม่มีวันจะพลาดไป ทำอะไรที่อยากฝันไป เพื่อเราร่วมใจ จุดหมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่เกินมือเรา อ้าว ขอเสียงคนที่ให้กำลังใจเดอะมาสเตอร์ในตอนนี้หน่อยได้ไหมครับ จับมือกันไว้นะครับไปด้วยกันฮะ จุดหมายดวงดาวอาจจะไกลเกินไป หากเรานั้นคิดไว้คนเดียว อาจจะเจอทางไกลอาจจะดูคนเดียวหากเดินไปคนเดียวจะหลงทางถ้าแม้มีเราช่วยกันทุกอย่างหากแม้ทางไกลก็ไม่กลัว แต่บางทีทางนั้นจะมืดมัว ก็ให้มือเราจับกันไว้ เหมือนว่าไม่มีวันจะพลาดไป ทำอะไรที่อยากฝันไป ถ้าเราร่วมใจ จุดหมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่เกินมือเรา อ้อ ยิ่งใหญ่มาก จำได้ว่าเคยดูอยู่ จุดหมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่เกินมือเรา ขอบคุณครับขอบคุณครับตายแล้วนี่มันเพลงสนุกไม่ใช่เหรอ ทำอะไรลงไปเนี่ยก็คือว่า ก็อยากจะขอบคุณทุกคนนะครับที่ไปทริปกับพวกเรานะครับทั้งนัทแล้วก็พี่ต้นแล้วก็ทุกๆคนเลยนะครับผมก็หลังจากที่ ทริปจบแล้วเนี่ยเราก็มีควันหลงมากินข้าวกันต่อนะครับผมก็ อยากให้เป็นอีกหนึ่งความทรงจำดีๆเป็นความทรงจำที่ประมาณความทรงจำ2-3 ชั่วโมงอะไรเงี้ยแต่ว่าอยากให้เป็นความทรงจำที่อยู่ไปนานๆแล้วก็อยากจะขอบพระคุณทุกๆคน มากๆที่ให้กำลังใจมาโดยตลอด แล้วก็อยากจะพิเศษนิดนึงสำหรับแฟนคลับของผมนะครับแฟนคลับของนัททุกๆคนว่าขอบคุณมากที่เป็นกำลังใจให้นัทมาโดยตลอดก็คือนัทก็คงมีอะไรต้องทำมากทีเดียวแล้วก็นัทก็รู้ว่าทุกคนก็คงเหนื่อยไม่แพ้กันแต่ว่า ก็ยังทำมาโดยตลอดนะครับผมก็อยากจะขอบคุณมากแล้วก็จับมือกันไว้ครับผมไปด้วยกันนะ ขอบคุณครับ